นี่คือวัดพญาสุเรนนะคะ โอ้ สวยจัง ตอนนั้นไม่ได้สังเกตเนาะ วัดอยู่ทางขวาเราเลี้ยวซ้ายมา เราจะไปตามหาทุเรียน69 บาท แถวนี้ก็จะมีของกินเยอะเนาะ
ตรงโค้งจะเป็นซุ้มก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่
ที่เราเคยผ่านมาใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวไก่
ใช่ ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่
วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ
ไม่ร้อน
เริ่มจะเย็นแล้ว ปกติมานี่แบบกลางวันนี่อย่าง
เรียงเลย
เสียบสัน
นี่ก๋วยเตี๋ยว
นี่ก๋วยเตี๋ยว
อืม
เบื้องนี้จะเป็นร้านอาหารจะมีก๋วยเตี๋ยว ไกลปะ
ไม่ไกล แล้วถ้าพอถึง
อ๋อ อันนี้คือ ยังไม่ออกเนาะ ตอนนี้ยังอยู่พญาสุเรนใช่ไหม
เนี่ยถนนพญาสุเรนเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย
เราจะไปออกตรงสี่แยกไฟแดงนี้
อืม
เป็น ถนนเลียบคลองสองนะคะ อ้าว เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด
ตลอด
เนี่ย แท็กซี่คนนี้ ขับรถนิ่มมาก
ครับ
แต่งตัวสุภาพเรียบร้อย ป้ายเกะกะ ถ้าใครจะไปทำบุญก็เหมาได้นะคะ เขาดูแลอย่างดีเลยค่ะ ช่วยยกของด้วย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ อุ้ย69 บาท
ดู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  ดูดู
โอ้ เอามันมีทางเลี้ยวเข้าไปเหรอ
ใช่
อุ้ยมีมะพร้าวด้วย โอ้ เดี๋ยว เราจะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ โอ้ มีมะพร้าว
ดู
มะพร้าวก็เป็นทลาย
ปกติจะมีรถคอกอะมาจอดเตรียมลงทุเรียนสองสามคัน
เหรอ โอ้ทุเรียนลูกใหญ่มากอ๋อเดี๋ยว โอ้ ถ้าปิดตามานี่รู้เลยว่ามาดงทุเรียนเนี่ย โอ้ยแบบแก่แล้วก็มี โหดูดิ
ทุเรียนหรือขนม
โอ้ ปาด อันนี้เขาอ๋อมีแบบปีกด้วย อันนี้เป็นอะไรทำเป็นปีอะสุกแล้วเหรอ
เนื้อมันจะเยอะแบบ
อ๋อมันแตก โอ้ยดูสิ
เดี๋ยววิ่งกลับบ้านง่วงนอน
โอ้สีโอ้ ดูสวยงาม
เออ
เยอะแยะเลย นี่เขากำลังคัดอยู่
เดี๋ยวจะสอนวิธีเลือกทุเรียนให้ดู สอนวิธี
สอนวิธีเลือกทุเรียน
ดู ดูหนามดูหนามดูหนามเนี่ยดูหนาม ถ้า
เอา ยังไงนะ
มีหนามเนี่ยถ้ามีหนามแหลมๆเนี่ยคือทุเรียนถ้าหนามตีๆอ่ะมันคือขนุน
โอ้ ไปเล่นไกลๆปะ
4-5 โล
อ๋อเขามีขีดให้เลย อ๋อมีเป็นแพ็คเลย อ๋อ โอ้ อ้าวขังไว้ทำไมอ่ะ เอาออกมา
นะ ก็310เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูมะพร้าวก่อน
310
อ๋อ คนเขียนราคาอยู่ตรงนี้
ไม่ก็310 กันนะ
อ๋อเขาก็จะแกะตรงโน้นนะคะ
10 บาทไง310
โอ้ ก็เขียนราคา ข้างๆจะมีมะพร้าวแบบนี้ด้วย
นี่แหละ
ที่นี่ นี่เล็งไว้แล้วนะคะ เล็งอันนี้ไว้
เออนี่สวย
สุกกำลังกิน เอานี้หนึ่งอันค่ะ อุ้ย เราต้องเอากรอบนอกไปไว้กินนะ หรือว่าจริงๆมันก็กินหมดเลยนะ
ใกล้ๆนี่ก็จะมาไม่ได้ ตู้เย็น
อ๋อฝากโอมาใช่ไหม เราเอาสุกกำลังกินนะคะ ได้แล้ว เราไม่แพ็ค200ได้กินมากเลย
ป้าไปเซเว่นมาก่อนค่อยกลับมาเอาทุเรียนแล้วกันป้า
นี่นะคะ ถ้าใครอยากมาก็อยู่ เลียบคลอง2ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
69